สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพุธนะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือน มีนาคมปี 2565 เช่นเคยนะคะงานก่อนนะงานสำคัญนะคะ เดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวไปคนยุคนี้สมัยนี้เวลามีน้อยนะ งานของคุณในเดือนนี้ ทุกสาขาอาชีพเป็นไปได้ด้วยดีมั่นคงแข็งแรงมีเกณฑ์การพลิกฟื้น คืนสู่ความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง โอเคคู่แข่งก็มีอยู่ ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานไม่มีค่ะแต่ว่าคุณก็ สามารถเคลียร์ได้ นะคะสามารถเคลียร์ได้นะคะพบปะพูดคุยเจรจากันเฉลิมฉลองกันนั่งพูดคุยเคลียร์ปัญหากันมันก็จบ พ่อค้าแม่ขายก็เหมือนกันนะคะคู่แข่งก็เยอะแต่ก็ไม่เป็นปัญหา แต่คุณอย่าแสดงท่าทางออกมาเชิงว่าคุณอยากจะเอาชนะ อย่าทำแบบนั้นมันดูไม่น่ารักเลย นะคะเพราะฉะนั้นการงานของคุณในเดือนนี้ทุกสาขาอาชีพ มีโอกาสพลิกฟื้น จากหลังเท้าเป็นหน้ามือแล้ว นะคะแบบมั่นคงถาวรด้วยอ้าว อย่างนี้นะ มันดีมากๆเลยค่ะตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย Judgment ขึ้นมาเนี่ยมันดีมากแต่มันจะไม่ดีตรงเดท นะถ้าตามหน้าไพ่นี่คืออาหารและเครื่องดื่ม อาหารและเครื่องดื่ม ร้านค้าขายของชำร้านก๋วยเตี๋ยวกิจการที่ทำต่อๆกันมานานๆนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะ ลืมตาอ้าปากได้แล้ว สำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินของคุณในเดือนนี้ ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่ง นะเป็นที่น่าพึงพอใจมากเลยค่ะ ก็ถึงขั้นที่ว่าครอบครัวคุณก็อยู่สุขสบายอ่ะเป็นปึกแผ่นแล้วกันในเดือนนี้แต่มันบอกปริมาณเงินไม่ได้เท่านั้นเองเพราะว่าไพ่เงินมันไม่ขึ้นมานะคะแต่ตัวจุดมันเป็นเนี่ยค่ะสีไม้เท้า ก็ แน่นอนค่ะ มันทำให้คุณอยู่เย็นเป็นสุขได้แล้วกัน แต่อย่าลืมแบ่งเก็บนะคะเป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ใช้ในยามที่เราลำบาก เพราะว่าคนสมัยนี้รายได้จะไม่แน่นอนนะคะได้มากได้น้อยได้ปานกลางหรือไม่ได้เลย เป็นอย่างนี้นะคะ up skill หน่อย เพิ่ม skill เพิ่ม ความสามารถในการทำงานขึ้นมาหน่อยนึง นะคะจะดีขึ้นอีกเยอะเลยนะ ต่อไปเรื่องสุขภาพสุขภาพคุณไม่ค่อยดีนะคะให้สุขภาพขึ้นมา 1โรคอ้วน 2ติดโควิด 3อันนี้หนักเลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ชกต่อยตบตีกันค่ะทั้งเรื่องงานทั้ง เรื่องของ การไม่ลงรอยกันการข่มกันอยากจะเอาชนะคน มันจะนำมาซึ่ง ไม่ดีเข้าโรงพยาบาลน่ะ มันชกต่อยกันน่ะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณต้องยับยั้งชั่งใจตัวเองด้วยนะคะ อย่าวิ่งไปตามอารมณ์ตัวเองเดินหนีอย่างเดียวข่มใจตัวเองอย่างเดียว นะคะอย่างที่บอกไปเดือนนี้คุณมีเกณฑ์การพลิกฟื้นชะตาชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องหยุดตรงนี้ให้ได้ นะคะ หากเราล้มป่วยแล้วก็ต้อง เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะมันก็เสียเวลาไปอีก นะคะ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์พบเจอคู่แต่คนที่เข้ามาหาคุณคนนี้นั้นรู้สึกว่าจะมีครอบครัวแล้วเกรงว่าจะเป็นรักซ้อนในเดือนนี้ข้ามไปเลยค่ะคนโสดนะคะ ถึงจะปิ๊งแค่ไหนถึงจะชอบแค่ไหนเจอกันในงานเลี้ยงนะคะคือมันเป็นรักซ้อนค่ะนี่ค่ะ9ถ้วย3ดาบแล้วก็4ไม้เท้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนั่นเอง นะ แถมไม่พอมีเดทอยู่ตรงนี้ด้วยไหมคะหนุนคนอยู่ตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นห้ามนะคะความรักคนโสด ต่อไปคนมีคู่แล้ว ในเดือนนี้นั้น คู่ของคุณนั้นเขาแบบมีอารมณ์ที่อยากจะ กลับมาเป็นโสดนะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนกับเพื่อนฝูงเหมือนคนที่ ไม่มีแฟนน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ขอให้คุณเอาใจแฟนคุณหน่อยไม่ใช่ตามจิกนะ แต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าแฟนเราเป็นอย่างนี้บ้างเราก็ลองไปใช้ชีวิตของเราบ้างไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง ถือโอกาสนี้เลยก็ได้ นะคะตรงนี้มันเป็นไม่นานเป็นแค่เดือนเดียวเดี๋ยวปลายเดือนก็กลับมา เหมือนเดิมและเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ก็ถือโอกาสนี้ปล่อยแก่ปล่อยกบปล่อยปลาอะไรไปบ้าง ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำดูบ้างเพราะคนที่มีคู่เขาจะเบรกกันเอาไว้นะเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ก็ถือโอกาสนี้ก็แล้วกัน นะคะเลี้ยงฉลองกับเพื่อนบ้างปล่อยแฟนไปบ้าง เดี๋ยวประมาณช่วงท้ายช่วงปลายเดือนนะคะ ประมาณที่20ก็ กลับมาเป็นเช่นเดิมแล้วค่ะ นะคะ ต่อไปเรื่องที่จะติติงคุณเรื่องที่จะเตือนสติคุณในหน้าไพ่นี้นั้น ก็ได้บอกไปแล้วคือเรื่องของ การขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานการขัดแย้ง กับคู่แข่งซึ่งคุณอย่าวางก้ามเป็นอันขาดนะคะและอีกอย่างหนึ่งการทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันดื่มฉลองงานเลี้ยงอะไรบางอย่างแล้วก็มีเรื่องมีราวกันตรงนี้ให้ระวังเดือนนี้อย่าดื่มเยอะ นะคะ แล้วก็อีกอย่างเรื่องสุขภาพนั่นแหละขอพูดเรื่องนึงโรคอ้วนนะคะคุณกินเยอะอะค่ะมีงานเลี้ยงสังสรรค์คุณจะกินเยอะระวังโรคอ้วนด้วยอาหารไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ย แน่นหน้าอกเลยกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ <laughs> ตรงนี้ก็ให้ระวัง นะคะคือมันเป็นแค่เดือนนี้เองนะคะอยากจะให้คุณใช้ชีวิตแบบ ปกติสุขทั่วไปไม่ต้องเกรงแต่สิ่งที่มันกระทบกับเราเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเป็นดวงไงคะงั้นคนเขาคงจะไม่มาดูดวงกันหรอกเนาะเนี่ยคือสิ่งที่เข้ามากระทบในชีวิตของคุณในเดือนนี้ นะคะอีกอย่างหนึ่งเรื่องงาน การที่คุณจะพลิกฟื้นชะตาชีวิตของคุณได้นั้นคุณลองเปลี่ยนมาทำในสิ่งที่คุณไม่คิดจะทำ แล้วคุณจะทำมันได้ดีแล้วมันจะสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับตัวคุณและครอบครัวคุณด้วย นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ